กระเช้า กระเช้าเข้าไปไหนวะ
กลัวลืม ลืมก็เดินมาเอาสิ อุ้ยเดี๋ยวฉันก็กลับแล้ว
ยายกระเช้าเข้าไปไหนน่ะ
ข้ามฝั่งขนุนค่ะ
เขาข้ามมาดูอะไรฝั่งโน้น
ฮะ
ฝั่งโน้นเขาข้ามไปดูอะไร
เฮ้ยเละ ไหน เออไม่นึกว่าเอาข้าวเหนียวทำข้าวหมาก
เอา พระราชวังอยู่ฝั่งพุ่นบ่
วัด
วัดนิเวศน์ธรรมะประวัตินั่นเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อวังอยู่ฝั่งนี้
วังฝั่งนี้
ค่าข้ามเขาคนละเท่าไหร่
แล้วแต่จะใส่กระเช้า
อ๋อแล้วแต่หยอด
แล้วแต่หยอดค่ะ
กระเช้าโอเค อัน เขามีคนพาไปหรือกดข้ามเอา
เดี๋ยวมีคนกดข้าม
เอาเลย
นั่ง
อี
หมากไม่เป็นไร
ยายก็อยากจะข้ามฟากเหรอ
ยายก็จะข้ามค่ะ
เขาต้องมีเวลาข้ามหรือเราเรียกมา
ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวเขามาเอง
อ๋อครับ ฝั่งโน้นแม่น้ำเจ้าพระยานี่คลองอะไรไม่รู้ครับ
เขาก็เห็นเราเขาก็ข้ามมา
และเรือหางยาวนี่เขาวิ่งอะไรยาย
เรือหางยาวก็แล้วแต่จะเหมาเข้าไปไหน
อ๋อนี่เรือเหมา
เขาก็เหมาทางนั้นแหละเขาก็ไปทางนั้นแหละ
เรือเหมารับจ้าง
เหมารอบเกาะเหมาไปอยุธยา
นี่ครับ วัดนิเวศน์ธรรมะประวัติท่องน้ำนั่งกระเช้าข้ามไป นี่มาแล้วมาแล้ว คนกดนั่งตรงไหนไม่รู้
นั่งอยู่บนนั้นไง
<laughs>
ศาลาน้อยๆสองศาลาข้างบนน่ะ
พี่ลบ ขามบ่ขามมา หรือสีลอดเที่ยวหลัง พวกไม่เข้าห้องน้ำไปไหนอ่ะ ฟาง ฟางนั่งกระเช้าข้ามไปวัดนิเวศบ่ นั่งกระเช้าข้าม เขานั่งทีละกี่คนไม่รู้
8
8มาเร็วมาเร็ว โอ้ยนั่งกระเช้าลอยฟ้าแล้วไม่เคยนั่งนะเนี่ย ที่หยอดตู้อยู่ฝั่งโน้นแหละยาย มา เอาเขาไปบ่ล่ะ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าต้องนั่งกระเช้าข้ามใครไม่ทันไปเที่ยวหลังนะครับ ไปเที่ยวหลังก็ได้
ชึบ เอาเหล็กลง
อ๋อ เขามีเหล็กลง <laughs> โอ้เหรอ
เอาเด็กลงให้ คนตก
อ๋อครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ฉันฟ้าขา
เพิ่งจะรู้นะเนี่ยอันนี้คือปากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ฟ้าไม่ไหวอะมามือเดียวอะ
อันนี้เรียกคลองอะไรยาย
เพราะว่ามา อันนี้เจ้าพระยาอันนี้แอบแปรป่าสัก ฝั่งทางนู้นเจ้าพระยา
อ๋อคลองป่าแม่น้ำป่าสักออกมาทะลุนี่เหรอ
ใช่นู้นเจ้าพระยาเนี่ยเดี๋ยวเดินไปข้างหลังก็จะมีเจ้าพระยา
อ้าว อันนี้แม่น้ำป่าสักต้นมาจากแม่น้ำเซินจังหวัดเลยแม่น้ำเข็กนี่ครับเนี่ยต้นกำเนิดเขา
ฉันมาพอดีวันนั้นน่ะเนี่ยยืนถ่ายรูปตรงเนี้ยฉันฟ้าขาฟ้าไม่
เหรอ คนจะตก
ฟ้าจะไปอยู่อะไรล่ะ
เหรอ
มือเดียวอีมือฉันจับนี่ไว้ไง
ตกเลยใช่ไหม อันนี้ลึกไหม
อืม
อันนี้ก็ลึกเหมือนกันน่ะตกไปโดนหิน
ไม่มันตกไปโดนหินไม่เป็นบัตรตกน้ำไม่เป็นไร
แล้วก็เพราะว่าไปเอาเงินพระก็หลาย
อืม
ไปเอาเงินพระไป 300,000
ตังค์ ตัวเองผิดนะ
ไปถ่ายเงินพระไป300,000มาเที่ยว
บอกว่าทำไมไม่
อ้าวทำไมไปเอา
พระก็ไม่รู้ไงว่าฉันมาด้วย ไม่มาเอาฉันไปเป็นพยานน่ะ
อ๋อ อันนี้นั่งกระเช้าไฟฟ้ามาวัดนิเวศธรรมประวัติครับ
เนี่ยนั่งตรงนี้เลยฮะแต่เช้านู้นตกไปเช้านู้นฉันฟ้า
เอาอันนี้ออกตรงนี้
อีมือฉันก็เกาะนี่ไว้อ่ะมันจะไปได้อะไรล่ะมือเดียว
แล้วตู้ไปหยอดโน้น อันนี้เขาไม่ได้เรียกเก็บค่าโดยสารนะครับแล้วแต่ศรัทธาประมาณนั้น ก็
จะมีคนควบคุมอยู่
เขาไว้บริการชาวบ้านนักท่องเที่ยวแถวนี้แหละครับ ดีจัง ผมไม่เคยมาครับแถวนี้เพิ่งรู้ว่าแม่น้ำป่าสักมาโผล่อยู่ตรงนี้ เป็นจุดออกแม่น้ำเจ้าพระยาของแม่น้ำป่าสักครับ เนี่ย คนที่มาทำบุญประจำก็มีครับ เดี๋ยวผมจะ พา ดู อะไรนะ <laughs> วัดนิเวศธรรมประวัตินี่ผม
โน่นไปฝั่งทางนู้นเจ้าพระยา
ครับ ก็ได้ยินชื่อมานานก็เป็นวัดทางประวัติศาสตร์คู่กับพระราชวังบางปะอินเนาะยายเนาะตรงไหนที่ว่าเรือล่มสมัยที่
ฉันมาไม่ทัน
รัชกาลที่ 5เนาะ
มาไม่ทัน
เหรอ
ไม่รู้อะต้องมาถามคน
ก่อนเราแน่
เพราะว่าฉันเพิ่งมาได้ 30 ปี
แถวนี้แหละ อันนั้นล่มแต่สมัยร .5 ครับ
เป็นร้อยแล้วมั้ง เป็นร้อยปีแล้วมั้ง
ที่ผมถามนี่แต่สมัยร.5เลย
ไม่รู้มาไม่ทันล่มตรงไหน
ยายบ้านอยู่ฝั่งนี้เหรอครับ
จ้า
เอามันไปทางนี้มันก็มีบ้านอีกเหรอ
มีบ้าน
อ๋อที่แหลมมานี่ก็คือแม่น้ำป่าสักแหลมมาก็แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ดินไปหมด โอ้แต่ถ้านึกสภาพมันก็เป็นเรียวอย่างนี้ถ้ามาทางนี้ก็ต้องขับรถอ้อมมาอย่างนี้เนาะ
ฝั่งนู้นก็
ใช่ไหม ทางบ้านยายอ่ะ
ไม่มีที่ข้าม
เหรอ ไม่มันจะมีแผ่นดินไปทางโน้นอยู่โอเคครับ
มันก็แหลมอย่างตรงนี้เนี่ย
มาตรงนี้
หลังฐานีเนาะ
ผมได้หลายอย่างนะครับผมเพิ่
หลังฐานีเนาะมันจะแหลมอย่างเงี้ย
งรู้แม่น้ำป่าสักมาโผล่ตรงนี้ถ้าผมไม่มาพระราชวังบางปะอินนี้ผมไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นปากแม่น้ำป่าสักเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อทะลุออก
<laughs>
อันนี้เจ้าพระยา
อ่า อันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลยครับ
ไปชมกันตรงท้ายอันนี้น่ะ
เหรอ
อันนี้เป็นเกาะ
ตรงนี้เป็นเกาะเหมือนเกาะเจ็ดนะเนาะเหมือนเกาะเจ็ดเนาะ
เกาะไว้
ปากเจ็ดน่ะ
แน่แน่ไปต่อกันแน่
ครับ
ขับรถเหรอ
ผมขับรถมา
ขับรถถูกขับรถ
ไม่ผมมาเที่ยวเลย
ออกมาเที่ยวเลย
ผมก็ไม่เคยมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่เคยเข้าเลยอ่ะ
เนี่ยไปดูโบสถ์ได้จะโบสถ์สวยมาก
ครับ
โบสถ์
ครับ เอาครับผมจะพาเดินรอบๆเที่ยวตามบริเวณนี้แหละ อันนี้เป็นประภาคารบ้านเลนครับ เนี่ยเป็นประภาคารครับถ้าเข้าไปก็คือไว้ส่องว่าเรือเข้าเรือออกเรือไปเรือมาประมาณนั้น เนี่ย พระราชวังบางปะอินที่ไปที่มาน่าจะ ตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 มาแล้วนะครับ ในนี้ก็มีร้านกาแฟครับอาคาร ประภาคาร แล้วก็ร้านกาแฟ สำหรับวัดนิเวศธรรมประวัติสร้างสมัยร.5เอาไปไหนไปไหนครับ เขาขายแก่เท่าไหร่เพ่งอยู่นี่ อยู่ในนี่ก็มีคือบ่มากินร้านหรูๆนี่วะ เอา วัดนิเวศธรรมประวัติครับสร้างตั้งแต่สมัยร.5ครับ สร้างอยู่ บนแหลมของแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาออกมาบรรจบกัน แล้วก็ สร้าง เพื่อ ในการกิจ วัด การบำเพ็ญกุศลคราวเสด็จมา แปรพระราชฐานที่พระราชวังบางปะอินครับพ.ศ. 2419 นั่นก็หมายความว่าสร้างหลังพระราชวังบางปะอินทรงโปรดให้สร้างวัดขึ้นมาด้วยประมาณนั้น เห็นคุณยายเขาบอกว่าโบสถ์สวยครับผมจะ ตามไปดูว่าโบสถ์สวยงามขนาดไหน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับเดี๋ยวผมจะพา เดินไปดูอันนี้จะมีน้ำท่วมเขาจะทำคันคู กั้นน้ำท่วมนะครับที่ผมจะเดินข้ามนี้ก็คือคู ที่กั้นน้ำท่วม ประมาณนั้น นี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวผมจะไปชะโงกคอดูหัวดูครับว่าเป็นยังไง ยายเขาบอกโบสถ์ทางโน้นสวยเด้ โบสถ์สวย อันนี้ก็ เป็นเรือลากจูงสินค้าทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เห็นเรือลำนี้คิดถึงเพื่อน YouTube ช่องหนึ่งคือ ป้าตุ่มครับ แกจะชอบถ่ายเรือสไลด์โค้งแถววัดพนัญเชิงครับ นี่ก็ดูครับ จริงๆก็เป็นสร้างสมัยร.5แต่ ก็เลยออกมาคล้ายๆ เนี่ยกุฏิพระก็คล้ายๆของ ฝรั่งประมาณนั้นครับออกแบบสร้างมาแต่สมัยโน้นเลย เดินทะลุออกโน้นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
เขาไม่ให้เข้านะครับ
อ๋อตรงนี้ไม่ให้เข้าเนาะ
เป็นที่พักครับ
เป็นที่พักของสงฆ์ครับตรงนี้ห้ามเข้านี่ไง เขียนป้ายอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูโบสถ์ป้าเขาบอกว่าโบสถ์สวยครับ
เดินไปดูโบสถ์ได้
ครับ นักท่องเที่ยวต้องออกทางนี้ครับใช่อันนั้น
ตรงไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ถึงโบสถ์ครับ
ขอรับ <laughs> อันนี้เป็นที่บวชเรียนของพระภิกษุสามเณรด้วยครับ สำหรับวัด นิเวศ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูโบสถ์ เนี่ยในวัดมีการทำปุ๋ยหมักครับใช้น้ำชีวภาพลด ทำปุ๋ยหมักจากเศษไม้อันนั้นก็ น้ำควันไม้ วัดเก่าสมัยร.5เพราะฉะนั้นการสร้างนี้ออกแบบ ทรงยุโรปประมาณนั้น ศาลากุฏิจะออกประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู อันนี้ขนุนแฝดครับ แปลกดีผม <laughs> ก็ถ่ายไว้หน่อยครับผมไม่เคยเห็นขนุนแฝด ขนุนแฝดพี่น้องขนุนแฝด ดูโลดขนุนแฝด เคยเห็นบ่อ แปลกดีครับขนุนแฝด ที่วัดบางปะ นิเวศธรรมประวัติบางปะอิน นะเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับตามไปดูโบสถ์ ผมเดินมาผมแปลกใจ เขาบอกว่าต้นสมอภิเภกครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นต้นไม้ชนิดนี้ครับก็คงจะอายุนานมากพอสมควร ว่า ดูจาก ต้นนี้ก็น่าจะ พร้อมวัดด้วยหรือเปล่า แล้วก็ ขอโทษนะครับ อันนี้คือต้นตะโกหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเป็นต้นตะโกก็สุดยอด เพิ่งเคยเห็น ขนุน ก็ ทางนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าชมโบสถ์แล้วมั้งครับชมอุโบสถวัด นี่ครับกุฏิ สร้างทรงแปลก แปลก นักท่องเที่ยวก็มาเริ่มเยอะแล้วนะครับเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ เนี่ยสร้างแปลกก็เพราะว่าสร้างในสมัยร.5 อารยธรรมของ ทางชาติตะวันตกฝรั่งเขาเข้ามาเยอะฮะ เดี๋ยวผมจะพาตามไปดู สำหรับก็คร่าวๆครับผมก็ไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์มาก็ นั่นแหละครับผมก็ไปดูใน ที่เขาบอกไว้ครับว่า สร้างเนื่องในวาระที่ รัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จมาแปรพระราชฐานครับก็ มีที่บำเพ็ญ ศาสนกิจครับ อันนี้หรือที่ว่าโบสถ์ โทษนะครับ เห็นเมื่อกี้เขาถ่ายรูป อุโบสถ <laughs> ทรงฝรั่งผมนึกว่าโบสถ์อะไรนะโบสถ์คริสต์ ดูนะครับ เนี่ยเป็นทรงแบบนี้ โบสถ์วัดนิเวศธรรมประวัติครับ วันนี้มันไม่รู้เป็นอากาศครึ้มหรือ ค่า จุด PM นี้ครับ ดวงตะวันตี 4 โมงยังอยู่อย่างนี้เลย เนี่ย โอ้อันนี้เป็นโบสถ์จริงๆครับทางเข้าโบสถ์ด้านหน้าได้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในโบสถ์ด้วย แปลกดีครับ <laughs> แปลกมาก โอ้ข้างในห้ามถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง กรุณาถอดรองเท้า ห้ามคู่บ่าวสาวถ่ายภาพในอุโบสถเขตที่พักอาศัย แล้วก็ห้ามถ่ายภาพ โอ้ ห้ามถ่ายภาพพรีเวดดิ้งครับ เราถ่ายเองธรรมดาปกติน่าจะได้ ห้ามพรีเวดดิ้ง อันให้ดู แปลกจริงๆ เนี่ยหลังคาโบสถ์ก็แปลก ที่แรกมันจะเหมือนโบสถ์คริสต์ด้วยซ้ำเคยเห็นแต่ข่าวแปลกแปลก ได้เห็นของจริงสักที โบสถ์รูปทรงแปลกครับ นี่เป็นการสร้างโบสถ์ที่แปลกมากครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ในโบสถ์ผมลืมถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่ สวยงาม ข้างในโบสถ์ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ เนี่ย บรรยากาศภายในโบสถ์ ผนังโบสถ์ก็แปลก แปลกหมด อันนี้สร้างในสมัยร.5เลยนะครับ
到里面的这边多写水，碧海红吧。好，那加上人家。啊，OK。各位，我们看一下，来，这边是大雄宝殿啊，大雄宝殿。来看一下中间这位是叫佛祖
ก็มีนักท่องเที่ยวจีน
释迦牟尼，左右边是左右尊者啊，左边尊者。另外呢，外面看一下啊，来，很明显就欧美的风格的一个建筑，教堂。那但不是教堂，就是佛教的一个寺庙的大雄宝殿。那对，下面呢，左和右边各有三尊我的尊者。那个彩色玻璃呢，是当地
เป็นโบสถ์ที่สร้างแปลก
前面这个是当时南方皇后的宝座，它是用来
ทรงแปลกมาก สร้างสมัยร .5 อารยธรรมของฝรั่งเข้ามาเยอะครับ
前面放点这个是南方宝座啊，下面有个宝座是菩萨念金刚藏的意思，
ผมจะพาชมบริเวณรอบๆวัดนิเวศธรรมประวัติต่อครับ มันก็เป็นแหล่งสวยงามแหล่งเรียนรู้ที่แปลก ไปอีกอย่าง แปลกจริงๆครับ ก็สวยงาม ผมก็ว่าดีกว่าทุกที่บางที่ที่ไปเที่ยวเหมือนกันครับอยู่ใกล้ตัว ก็เงียบสงบดี ผม เดี๋ยวจะพาดูบริเวณรอบๆนี้เลยครับว่าเป็นยังไง นี่เป็นแผนผังของวัดทางโน้นฝั่งโน้น เป็นพระราชวังบางปะอินนะครับ เรียนม่อนคำลำดวนเรียนม่อนเจิม อันนี้ก็น่าจะเป็น ที่พัก ของพระราช นิพพานที่ตามเสด็จมาสมัยนั้นทางโน้นพระราชวังแน่ๆอยู่แล้วครับ จะไปจะมาก็ต้องข้ามเรือ ทางโน้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเลยนะครับนอกจาก พระราชวัง ที่พักอะไรอย่างเงี้ยออกไปโน่นก็น่าจะนอกเขตพระราชฐานแล้วแต่ดูร่มรื่นดีมากครับ ก็เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะ ไปด้วยเลยในตัว